อำเภอหนองแคร่วมคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ.จัดกิจกรรมรณรงค์สวมหน้ากากอนามัย ใส่หมวกกันน๊อค ปลอดภัย COVID-19 ปลอดภัยในชีวิต วันที่ 16 มิถุนายน 2563 เวลา 9 นาฬิกา นายแปลก เทพรักษ์ นายอำเภอหนองแค เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย สวมหน้ากากอนามัยใส่หมวกกันน็อกมีพันตำรวจเอกอรุษ คำตุ้ยผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหนองแคพร้อม หัวหน้าส่วนราชการ ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ในอำเภอหนองแค ผู้แทนเทศบาลตำบลหนองแค ดร.เพ็ญภาศรีเงินดีรองปลัดเทศบาลตำบลหนองแค มีนายปรีชาโอภาสสวัสดิ์สาธารณสุขอำเภอหนองแคได้กล่าววัตถุประสงค์ ว่าด้วยอำเภอหนองแคร่วมกับพชอ.หนองแคและอสม.ในพื้นที่อำเภอหนองแคจำนวน 120 คน พร้อมประชาชนใน 18 ตำบลจำนวน 180 ราย ร่วมปล่อยคาราวานเพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุทางท้องถนนและรณรงค์การป้องกันการแพร่กระจายโรคโคโรนา 2019 โควิด -19 จากนั้นมีการแจกข้าวสารให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบในมาตรการ ป้องกันโควิด -19 พร้อมมอบหมวกนิรภัยจำนวน 180 ใบ ให้กับประชาชนที่มาร่วมงานปล่อยขบวนคาราวาน ขับขี่ปลอดภัยสวมหน้ากากสวมหมวกนิรภัย เพื่อเชิญชวนประชาชนป้องกันอุบัติเหตุทางถนนป้องกันกระแพร่กระจายโรคโควิด -19
นะครับตามที่ทางเลขาพชอ.นะครับคือท่านสาธารณสุขอำเภอ ได้นำเรียนถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับในการดำเนินงานหรือว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของชาวหนองแคที่ผ่านมานะครับให้พวกเราได้รับทราบเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นที่ทราบดีนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลนะครับได้ผ่อนคลายนะได้ผ่อนคลายในระยะที่4นะครับในเรื่องมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อนะโควิดนะโรคติดเชื้อโควิดหรือไวรัสโคโรนานะครับ 2019 นะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องดำเนินการต่อก็คือมาตรการป้องกันนะครับแม้นะครับวันนี้นะเป็นวันที่
สู้ โอเคดูเข้มแข็งหน่อยนะคะมือขวาค่ะมือขวาค่ะมือขวานะคะมือขวายกกระจกที่บังข้างหน้านะคะหน้ากากข้างหน้าขึ้นค่ะโอเคโอเค ดูเป็นภาพที่ดีมากเลยนะคะ ดีมาก
ตามมายืนข้างท่านนายอำเภอเป็นกำลังใจท่านเลยครับ
แผงเหล็กกั้นนะคะแล้วท่านก็เลี้ยวขวาเลยค่ะคันหนึ่งก็จะขับตามนะคะมากเลยนะคะ ยังให้เด็กมา ในเขตอำเภอหนองแคท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันและ ดูค่ะโบกธงก็โบกไปทางเดียวกันแหมเป็นภาพที่ น่าประทับใจยิ่งนะคะ ค่ะและสิ้น ของกิจกรรมเสร็จสิ้นของกิจกรรมในวันนี้ขอบคุณพี่น้องอสมนะคะที่มาร่วมงานทำให้คนมีจำนวน
ค่ะเชิญค่ะ